ถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวมี
สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนนะครับ ตอนนี้ ร้านพี่หนูนานะครับ salinashop นะฮะ จะเริ่มเปิด ออเดอร์นะครับวันนี้เป็นวัน
รีบขายรีบกลับ Let's go ไปเร็ว
ที่
1 ชั่วโมง
4นะฮะเนาะนะมาแล้วครับ ตอนนี้นางแบบเราได้เข้าประจำการแล้วนะครับตอนนี้นะ
สวัสดีค่ะ FC สวัสดีค่ะ
น้องแววนะฮะ ไปช่วยกันขายของครับแอนนุกี้ไปทำหน้าที่ไปช่วยพี่หนูนา ก่อนที่จะมืดค่ำกันก่อนนะฮะ มืดค่ำเนี่ยช่วงนี้ แมงเม่าจะมาเพราะแมงเม่านะครับ
โอ้ย
แม่น
ยังไม่ได้บอกกติกาเลยไปแล้ว
เราต้องรีบขายของก่อนที่จะค่ำมืดนะฮะ
จนเราก็เปิดไฟแมงเม่าก็มาล่ะ
หนูยังไม่ได้บอกกติกาเลยค่ะไปแล้ว ซาลีน่าช็อปนะคะรับออเดอร์ที่ซาลีน่าช็อปค่ะกติกานะคะกติกา ให้แคปภาพนะคะกับของที่ท่านรับนะคะส่งไลน์มาที่ซาลีน่าช็อปนะคะ ถ้าหนูบอกว่าชื่อของท่าน ขออนุญาตค่ะ สวัสดีค่ะ ส่งมาเลยค่ะอยู่บ้าน น่าจะได้อยู่นะ ถ้าไม่ได้เดี๋ยวเอาไม้พายไว้ให้
<laughs> พี่อนุวัฒน์ชัวร์เลยอย่างนี้นะฮะ
ค่ะสวัสดีครับ
หนูไม่ได้ง่วงค่ะหนูนอนมาแล้วค่ะ
<laughs>
หนูแอบไปนอนมาแล้วค่ะตอนฝนตก
มาดู วันนี้ก็ถนนทางเข้ามาจะค่อนข้างเละมากนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีนะ
ขอบคุณป้าเป้าค่ะเดี๋ยวเอานิดนึงเด้อมันใกล้ไปเนาะ
ดูพี่หนูนาตั้งกล้องสูงมากครับคนที่เตี้ยแบบนี้เลย
พี่แววรบกวนไอ้
พี่นารบกวนหน่อยค่ะ
พี่แวว
นะ
เอามาเอาอันเนี้ยใช้เสร็จแล้วเดี๋ยวก็ถามอีก
ลืมลืม
หนูไม่ได้เอาไปไหนนู่นที่เก็บมันอยู่ไหนที่เก็บอยู่ไหน
มาดูบรรยากาศเบื้องหลังการไลฟ์ขายของกันนะครับ สบายๆนะอยู่หลัง บ้านนะครับ ท่านไหนต้องการ CF สินค้าอย่าลืมที่
น้องแมวตัวสูงๆไปโทษเลย
ช่องพี่หนูนานะครับ salinashop นะครับ ท่านไหนที่มีปัญหาด้านส่งสินค้าสลับกันนะครับ
โอ้หนูเตี้ยกว่าพี่นาอีกเยอะ
ติดต่อพี่หนูนาได้นะครับนะ
จะให้หนูไปแบบ
มีการติด
เย่ไหม
ป้ายชื่อสลับกันต้องขออภัย
โอเค
VPFC ด้วยนะครับติดต่อกลับ้มาที่พี่หนูนาด้วยนะครับ
มาแล้วค่ะมาแล ว
พี่ตูนนะคะ โอ้เยอะมากๆเลย สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ดันดันดันนะคะดันดันดัน
ที่หาคนตักเข้าบ้านกัน <laughs> กดจะเลท
แม่
ช่วยกันทำมาหากินนะครับ ฝากกดไลค์ออกไปนะครับ กดไลค์กดแชร์ครับ
ชุดของคุณวรนุชชุดไหนอะคะพี่นาคุณบอกว่าให้เก็บไว้ให้
คุณทอมแคปหรือยังบอกให้ถ่ายรูปแล้วแอดมาที่ไลน์พี่
คุณวรนุชแคปรูปแล้วใช่ไหมคะถ้าแคปรูปแล้วกดหนึ่งขึ้นมาหน่อยนะคะจะได้เก็บ ชุดไว้ให้นะคะ นี่เหลืองขนาดนี้ ขอทาแป้งพี่นาหน่อยนะคะ พี่นา ขอทาแป้งหน่อยนะ
ได้
รู้สึกว่าเหลืองมากเลย
พอฝนตก มันก็ไม่สามารถขึ้นไลฟ์ได้ต้องขออภัยนะคะ
ได้ เริ่มเลยไหมคะ
เริ่มเลยจ้า
FC บอกให้เริ่มเลย ขายเลย อ่ะ เปิดขายเลยนะครับ เนื่องจากเดี๋ยวจะค่ำมืดกันก่อนนะครับ
ก็เลื่อนอันนี้ไปที่หลังมันจะได้ เลื่อนตลอด
ก็ เสือสูงยังไม่ได้เลย
โอ้โห
ระวังไม้หักเด้อมันงอตรงกลางนะ
มันยังไม่เก๋มันยัง
ไม้มันยังอ่อนอยู่
ชอบแบบเก๋มันก็คงดีนะคะแต่อันนี้เขาเอาไม้อ่อนมันก็เลยแบบ
ใช่
เลือกเลย ไกลเลย
ได้ได้ได้
พี่นาอยู่นะ
น้องแมวเอาไว้ฝั่งซ้ายนี้ก็ได้ เอาไว้ฝั่งซ้ายก็ได้ต้องจับขาด้วย
เอายัง ยกยังเรายกเท้าขา ตอนนี้นะ ทำเสื้อ ถอดแขนทุกวัน ไม่ว่าเอาไว้ตรงนี้เลือกค่ะเอาไว้ตรงนี้ เป็นไป มันถึงตรง เลย ถ้าคือมันหลุดแล้วเนาะพี่นาเนาะ แสดงว่าราวนี่คือหลุดทุกตัวเนาะ หลุดทุกตัวใช่ไหมคะพี่นา หลุดทุกตัวเลย
โอ้ยสวยยังหมดอะค่ะเนี่ย
ใช่ใช่ เป็นสาย จีด้าได้นะคะ คุณจีด้า รับชุดนี้นะคะแคปหน้าจอแล้วกด1ขึ้นมาให้หน่อยนะคะ เกินคุ้มมากเลยค่ะแค่ตัวแรกก็แบบ ปังปุริเย่แล้วนะ
สวยมากค่ะ
น้องนุกเอา น้องนุกเอามือถือพี่หนูนากดถ่ายด้วยบางทีจะได้เก็บไว้ แม่ค้าต้องแคปไปด้วยเผื่อเขาแคปไม่ทัน
คุณจีด้านะคะกด1ให้หน่อยนะคะถ้ารับตัวนี้นะคะ
แคปหน้าจอแล้วกดหนึ่งนะคะ
นี่นะครับบรรยากาศนะครับ
อ๋อ คุณจีด้า รับไหมเอ่ยถ้าไม่รับจะให้ คุณ หมีภูนะ รับไหมคะ
รับไหมครับ
รับค่ะ
น้องนุก confirm หรือยัง
คุณแสดงว่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
อ๋อจ้าสวัสดีค่ะ
ค่ะโรงแรมเปิดตัวนี้หน่อยมันเปิดนะคะเรียบร้อย
เดี๋ยว
คุณหมีภูแคปแล้ว
เดี๋ยวของคุณซาร่าเดี๋ยวตอนนี้
ส่งเข้าไลน์ซารีน่าช็อปได้เลยนะคะ
ของคุณซาร่ามีชุดไหนบ้างคะหนูรบกวนตอนนี้ไลฟ์อยู่นะคะถ้าชอบชุดไหนหนูรบกวนแคปมาหน่อยได้ไหมคะ เพราะว่านี่ อ๋อพอดีหนูเพิ่งโละไปนะคะว่าสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้โอนเงินหนูโละออกไปหมดเลยค่ะหนูเพิ่งโละไปเมื่อวานนี้เมื่อวันก่อนค่ะกับเมื่อวาน ไม่ได้ชมไลฟ์ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะคือท่านใดที่ยังไม่ได้โอนเงินเข้ามาค่ะหนู โละไปตั้งแต่เมื่อวานนี้ค่ะหนูต้องกราบขอโทษด้วยนะคะเดี๋ยวดูไลฟ์ใหม่นะคะเผื่อมีอะไรที่ถูกใจนะคะ ตอนนี้เดี๋ยว
อ่ะขอบคุณ อ่ะมา
ก็ยังมีเหลืออยู่บ้างค่ะมีเหลืออยู่บ้างลองดูที่ไลฟ์นะคะหนูกำลังไลฟ์อยู่ค่ะ
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยวดูบรรยากาศนะครับ ขอบคุณสำหรับไลฟ์คลิปนี้ด้วยนะครับฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ